คนของเขาด้อมของเขา สิบสี่ล้านเสียงของเขาบอกว่าไอ้รักชนก หรือไอ้บางบอนไม่ผิด ไอ้บางบอนไม่ผิด ที่ผิดคือกฎหมาย กฎหมายมันผิด กฎหมายมันบิดเบี้ยวนี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงต้องแก้หนึ่งหนึ่งสอง เอากับเขาสิคะ มารูปแบบนี้ดิฉันบอกว่าไปไม่เป็นค่ะไม่รู้จะพูดยังไงดี กรณีของคุณไอซ์นะคะ รักชนกศรีนอกสส ก้าวไกลนะคะเขตบางบอนเนี่ยก็ขั้นแรกเลย นะคะก็โดน ศาลพิพากษามานะคะก็คือจำคุกหกปีโดยไม่รอลงอาโดยไม่รอลงอาญานะคะคดีหนึ่งสองและก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ นะคะเพราะนั้นเนี่ย ในประเด็นนี้นะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะตัวของรักชนกเองก็บอกว่าไม่มีความกังวลอะไร นะคะก็แต่จริงๆบอกว่าไม่มีความกังวลเนี่ยก็คือเคยไปขอเลื่อนแล้วนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องทำหน้าที่สสแต่ว่าในที่สุดเนี่ยศาลก็ไม่ได้ให้ไม่อนุญาตพูดง่ายๆนะคะและถึงแม้ว่าตัวของรักชนกเอง จะไม่ไปฟังคำพิพากษาด้วยตัวเองนะคะก็มันก็มีกฎหมายใหม่ที่สามารถพิพากษานะคะหรือมีการตัดสินลับหลัง ซึ่งประเด็นนี้ก็ทั้งนายกยิ่งลักษณ์แล้วก็นายกทักษิณก็โดนมาแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะไม่ว่าใครจะโดนกรณีอย่างนี้ก็ต้องบอกว่ามีอย่างเดียวที่พวกคุณไม่ควรที่จะทำก็คือโทษคนอื่น นะคะ นักรบไม้กระดกมันอวยส้มมาด่าเพื่อไทยและท่านนายกใช่ค่ะเดี๋ยวนี้มันมีพวกนี้ต้องเชื่อฉันเชื่อว่ารับงานมาค่ะนะคะก็คือถ้าคนที่ไปสนับสนุนพรรคที่ นะคะมีสสและสมาชิกพรรคเนี่ยนะคะมีคดีถึงแปดสิบคดีแปดสิบคดีนี้อยู่ในจำนวนสามสิบคน ของพรรคการเมือง ที่ใครๆบอกว่าจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศถามว่ามันจะเอาอะไรมาเปลี่ยนแปลงประเทศคะเพราะทุกคนมีคดีติดตัวหมดเลย แม้กระทั่งตัวพิธาเองเนี่ยนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเกือบจะได้เป็นนายกแล้วถ้าเกิดว่าจับพลัดจับผลูวันนั้นเกิดเป็นนายกขึ้นมาวันนี้จะทำยังไง มันต้องมีการเลือกตั้งใหม่สิ้นเปลืองไปทั้งงบประมาณเสียเวลาประชาชน ที่สำคัญเลยก็คือประเทศชาติมันเสียโอกาส เพราะพวกคุณก็มาไปแหกปากอยู่แต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้พรบนิรโทษกรรมเนี่ยก็พยายามที่จะไปโยงทักษิณยิ่งลักษณ์ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยพรบอันเนี้ยนะคะ ตัวของพรรคเพื่อไทยเองเขาก็จริงๆมันอยู่ในนโยบายด้วยซ้ำไปที่จะทำ นะคะนิรโทษกรรมวันนี้นะคะเมื่อก่อนนี้ก็บอกว่านิรโทษกรรมเพื่อช่วยทักษิณกลับบ้าน วันนี้ทักษิณก็อยู่ที่บ้านแล้วหมายความว่าอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว นะคะก็ยังมีความพยายามไปโยงอีกว่า เพื่อไทยไม่ช่วยสนับสนุนเป็นเพราะว่าทักษิณเนี่ยรอดแล้วไม่ต้องพึ่งนิรโทษกรรมเอากับเอากับมันสิ นะคะ เพราะนั้นเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าที่ไม่ได้ออกความเห็นไม่ยินดียินร้าย ก็เพราะว่า เขาเขาทำตัวเขาเองแล้วมันเป็นการสมควรแก่เหตุมันไม่ได้มีใครไปกลั่นแกล้งนะคะถ้าไปดูว่าเขาเคยโพสต์อะไรไว้เราจะไม่แปลกใจเลยที่แปลกใจก็คือทำไมถึงมาโดนที่แปลกใจคือทำไมมาเป็นนักการเมืองได้ นึกออกไหมคะคือมาเป็นนักการเมืองได้ยังไงในเมื่อที่ผ่านมาอดีตคุณอ่ะมันเป็นแบบนี้พรรคที่เอาคุณมาเป็นผู้สมัครสสเนี่ยไม่ได้ดูเลยหรือเป็นเพราะว่า คุณไปโพสต์อย่างนี้คุณมีแนวคิดอย่างนี้ถึงรับเข้าพรรค จะให้เข้าใจอย่างนั้นเหรอคะ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าการที่ใช่ค่ะไอ้ไอ้รัชนกเนี่ยนะคะวันนี้ไปศาลโดยมีทนายก็คือชัยธวัฒน์ตุลาธน เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลนั่นเอง นะคะศาลอาญาพิพากษาจำคุกหกปีไม่รอลงอาญาไอรักชนกสสเขตเลือกตั้งที่ยี่สิบแปดพื้นที่บางบอนจากพรรคก้าวไกล ในความผิดคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองและพรบคอมพิวเตอร์กรณีโพสต์ข้อความเกี่ยวกับการผูกขาดวัคซีนเมื่อปีหกสาม แล้วทีนี้ถ้าศาลเนี่ยไม่ให้ประกันเนี่ยนะคะก็จะต้องเข้าคุกเลย นึกออกไหมคะว่าถ้าวันนี้ไม่ให้ประกันหรือแม้ว่าการยื่นประกันนั้นเนี่ยเลยกำหนดไปแล้วคือพ้นวันนี้ไปแล้วก็คือ ก็ต้องเอาเข้าคุกก่อน การติดคุกแม้แต่วันเดียวก็จะหลุดจากการเป็นสสทันที โดยที่เจ้าตัวเองเนี่ยนะคะก็ยังก็ยังไม่สลดนะคะก็บอกว่ายืนยันที่จะลงแข่งอีกรอบแน่นอนก็คือถ้าคุณโดนคดีปุ๊บเนี่ยคุณก็ถูกตัดสิทธิ์ ถ้าจะลงแข่งก็คงต้องอีกนานค่ะอันนั้นก็ว่ากันไป เวลาที่ผ่านไปอาจจะเปลี่ยนอะไรต่ออะไรได้เยอะแต่ณวันนี้ก็คือ ถ้าวันนี้มีการยื่นประกันตัวไม่สำเร็จก็ต้องนอนคุกก่อน นะคะแล้วก็ถ้ามันมีการยื้อไป สุดท้ายก็คือถ้าติดคุกแม้แต่วันเดียวสถานะสสหลุดทันทีค่ะโดยอัตโนมัติด้วย นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปไหน สวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้ทักทายกันเลยค่ะใครที่เข้ามาแล้วขอสุดปังให้เป็นกำลังใจหน่อย ตั้งแต่เช้ามานี้นะคะก็คือทำออยู่ตรงนี้โดยตลอดไม่ได้ไปไหนเลย นะคะแต่ที่สำคัญเลยก็คือ ถ้าใครจะมาบอกว่าสมน้ำหน้าอะไรฉันก็ไม่ว่าอะไร เป็นความคิดทุกคนมีสิทธิ์ แต่ตัวดิฉันเองมีความรู้สึกว่าเราชินชากับเรื่องตรงนี้เพราะว่าพรรคของเราคนของเรานั้นโดนมามากกว่านี้ คนเสื้อแดงหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ได้เป็นไม่ได้ทำแต่ถูกใส่ร้าย อันนั้นน่าสงสารและน่าเห็นใจกว่า นะแต่เนี่ยดิฉันก็เห็นแล้วนะคะว่าทำไมเขาถึงโดน ไม่ได้มีใครไปใส่ร้ายค่ะนะคะเขาทำของเขาเอง หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเอ่อ อ่าองค์เดียวที่เคารพก็คือองคชาตอะไรอย่างนี้หรือไปพูดเกี่ยวกับเรื่องรูปที่ไหม้ทุกบ้านอะไรแบบเนี้ย มันเยอะมากเยอะมากๆสำหรับเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายมันยังมีอยู่แล้วจะแปลกใจไหมคะว่าทำไมพรรคเขาถึงพยายามที่จะยกเลิก แล้วยกเลิกไม่ได้ก็จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองในขณะที่หลายๆคนบอกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ทำให้ประชาชนต้องเดือดร้อนอะไร ความคิดของคนขับแท็กซี่คนหนึ่งซึ่งดิฉันเคยพูดถึงเรื่องนี้ในขณะที่โดยสารรถของเขาเนี่ยเขาเปิด ข่าวฟัง ก็มีข่าวประเด็นอย่างนี้ รู้ไหมคะว่าเขาพูดว่ายังไง นี่คือคนขับแท็กซี่นะคะ คนขับแท็กซี่บอกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับประชาชนแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ามันจะมากระทบอะไรกับชีวิตความเป็นอยู่ของผม แต่ในขณะเดียวกันคนที่พูดไปใส่ร้ายหรือไปแตะต้องหรือไปหมิ่นสถาบันนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าทำลายความมั่นคงของประเทศเพราะประเทศเนี่ยนะคะมันก็มีสามสถาบันหลัก รวมทั้งมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นนะคะก็อยู่ในหมวดของความมั่นคง คนเป็นสสจะไม่รู้เรื่องนี้ได้อย่างไร โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าพรรคณวันนี้ก็คือเป็นนักกฎหมาย นะคะคือทุกคนที่เข้ามาเป็นนักการเมืองนั้นเนี่ย คุณสมบัติในการเข้ามาเขาก็จะมีบอกว่าคุณจะต้องมีวุฒิวุฒิอะไร นะคะแล้วตัวคุณเองก็ต้องพยายามที่จะศึกษาเรื่องของกฎหมายแม้ว่าจะไม่ได้เรียนกฎหมายมาโดยตรงเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเข้าไปทำในสภานั้นคุณทำในฐานะตัวแทนของประชาชน ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราจะถามว่าอ้าว เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ ซึ่งแม้ว่าไม่รู้ก็ต้องไปเรียนรู้ค่ะ คุณกำลังจะมาทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ประชาชนทุกคนเนี่ยนะคะเขาฝากความหวังไว้กับคุณสิบสี่ล้านเสียงที่เขาเลือกพวกคุณมาไม่ได้ให้พวกคุณต้องมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะด้อมของก้าวไกลหรือด้อมส้มทั้งหลายต้องเข้าใจนะคะว่า อย่างเช่นเมื่อวานที่ออกมามาด่าควายแดงหรืออะไรนู่นนี่นั่น เป็นควายแดงก็ไม่ได้ไปเป็นบนหัวใครค่ะ และที่สำคัญก็คือเราไม่เคยระรานใครก่อนเราถูกกระทำมาก่อน เราถูกกระทำมาจนกระทั่งพวกคุณลืมไปแล้วว่าคนที่เจ็บช้ำน้ำใจกับการรัฐประหาร คนที่ เดือดร้อนแล้วก็คนที่ถูกกระทำนะคะจากอำนาจ ของเผด็จการจากการกลั่นแกล้งของคนที่เห็นต่างทั้งที่อยู่ในการเมืองหรือในภาคประชาชนเนี่ย พวกเราโดนจนอ่วมหมดแล้วค่ะ นะคะ เพราะนั้นอันนี้ยังเป็นแค่ศาลชั้นต้นนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมคะ เขาก็อาจจะต่อสู้คดีได้จนถึงศาลฎีกา นะคะถ้าหากว่าครั้งนี้ได้รับประกันตัวก็ได้ออกมา แต่ในขณะเดียวกันนะคะมันก็ต้องขึ้นขึ้นศาลไปจนถึงสามศาลนะคะคืออันนี้ก็คือเขาจะสามารถจะต่อสู้ได้จนถึงศาลฎีกาหากศาลให้ประกันก็ไม่หลุดจากการเป็นสส เพราะการหลุดจากการเป็นสสก็ต้องโดนจำคุกจริงๆแม้แต่วันเดียวก็ตามกรณีนี้นะคะก็อาจจะได้หรือไม่ได้ประกันก็ว่ากันไปแต่ที่รู้ก็คือต้องสู้อีกสองศาล นะคะและในที่สุดเนี่ยศาลฎีกาก็อาจจะเมตตานะคะให้รอลงอาญาไปก่อนหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะ ใจจริงก็ไม่ได้อยากให้ใครโดนแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันคนที่ กำลังกำลังโดนแบบนี้ก็ถามว่าการวิจารณ์การวิพากษ์วิจารณ์สถาบันโดยสุจริตเนี่ยนะคะ กับการหมิ่นประมาทให้ร้ายเนี่ย มันคนกรณีกันค่ะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเมื่อก่อนนี่ฉันไม่ค่อยรู้ นะคะก็ไปศึกษาก็ไปอ่าน ก็ไปค้นคว้ามาจนกระทั่ง เราสามารถจะแยกแยะได้ว่าทำไมบางคนเนี่ยพูดแล้วไม่โดน และทำไมบางคนพูดแล้วถึงโดน มันก็คือเส้นแบ่งระหว่างการวิจารณ์การวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต แต่นะคะในขณะเดียวกันกับการวิพากษ์วิจารณ์โดยการ สอบไปในทางหมิ่นประมาท ให้ร้ายประทุษร้ายนู่นนี่นั่นเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกว่ากฎหมายเขาก็ต้องคุ้มครองผู้ที่ถูกกระทำเช่นเดียวกัน นะคะ ใช่หกปีเนี่ยนะคะที่ฉันบอกว่า คือโทษมันสำเร็จแล้วอะ มันมีมันมันมีการระบุ ระบุโทษมาแล้วว่าหกปี นะคะการระบุโทษหกปีเนี่ยนะคะมันก็เท่ากับว่า เหมือนเขาเขาโดนเขาโดนเขาโดนแล้วอะนะคะ คือจะถามว่าได้ประกันไหมดิฉันก็เอาใจช่วยนะคะก็อยากให้ได้ประกัน แต่โทษเนี่ยมันมากกว่าห้าปี แล้วอันนี้คือคำพิพากษาจำคุกนะคะ นะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าอ่าอันดับแรกเลยเนี่ย วันนี้นะคะถ้าถูกคุมขัง แล้วก็เบื้องต้นเลยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหลุดจากการเป็นสสนะคะเพราะว่าอันเนี้ยกรณีแบบนี้คือศาลชั้นต้นเขา พิพากษาจบแล้วอะ มันอยู่ที่คุณเนี่ยนะจะยื่นอุทธรณ์ซึ่งในระหว่างยื่นอุทธรณ์จะได้ประกันตัวออกไปสู้คดีหรือ จะถูกจำคุกในระหว่างสู้คดีจนกว่าจะขึ้นศาล คดีในคดีคดีนี้ในชั้นอุทธรณ์เขาก็จะปล่อยออกมาแล้วก็พิจารณาคดีแล้วถ้าศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้น ก็กลับเข้าไปใหม่เพื่อยื่นฎีกา นะคะอันนี้แหละค่ะที่ ต้องบอกว่ามันมีกรณีศึกษาของอันนี้เหมือนกันนะคะว่า สำนวนการการยื่นสำนวนเนี่ยนะคะให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาต่อเนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่ไปถึงยื่นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะพิจารณาให้คุณเลยค่ะ กว่าจะพิจารณามันก็อาจจะเป็นวันนี้อ่าวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้ไม่ทันแน่นอนแล้วในเรื่องของการพิจารณาในการที่จะยื่นอุทธรณ์นึกออกไหมคะ ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรืออีกสองวันเขาก็เคยทำมาแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าไปนอนในคุกก่อนหกปีไม่รอลงอาญาใช่ใช่ค่ะนะคะ ทีนี้วันนี้มันประกันตัวเนี่ยดูแล้วมันจะทันไหมล่ะฮะ ทีนี้เขาบอกว่าก็ต้องเข้าเรือนจำไปก่อน เข้าคุกเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าถ้าติดคุกเพราะว่าอันนี้เป็นคำพิพากษานะคะ จำคุกหกเดือนเนี่ยเป็นคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการประกันตัวก็คือต้องนอนคุกเลย และการเข้าคุกจากคำพิพากษาหกปีเนี่ยถือว่าสูงมาก เพราะฉะนั้นหลุดจากสสแน่นอนถ้าวันนี้ประกันตัวไม่ทัน ตามนี้เลยนะคะ อ่ะเนี่ยแหละค่ะ นะคะ คือในตอนแรกเนี่ยเขาพยายามที่จะ สู้คดี ในการที่แบบว่ามีการไปเลื่อนไปอะไรเพราะว่าจะใช้เอกสิทธิ์ของการเป็นสสแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นคดีที่มีมีหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปด้วยเพราะนั้นก็ยาก นะคะ ก็ยังมีอีกหลายคนนะคะ ซึ่งดิฉันบอกว่าวันนี้ คนของเขาด้อมของเขา สิบสี่ล้านเสียงของเขาบอกว่าไอ้รักชนก หรือไอ้บางบอนไม่ผิด ไอ้บางบอนไม่ผิด ที่ผิดคือกฎหมาย กฎหมายมันผิด กฎหมายมันบิดเบี้ยวนี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงต้องแก้หนึ่งหนึ่งสอง เอากับเขาสิคะ มารูปแบบนี้ดิฉันบอกว่าไปไม่เป็นค่ะไม่รู้จะพูดยังไงดี เพราะนี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่มันจะสร้างความแตกแยกต่อไป แล้วใครนะเคยพูดว่า ถ้าคนของเขานะคะจะต้องถูกดำเนินคดีหรือถูกอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เขาจะลงถนน วันนี้ก็อยากเห็นค่ะ ว่าคุณจะลงถนนกันไหม ไม่ได้ไม่ได้ท้าทายนะคะแต่ดิฉันมีความรู้สึกว่า คำว่าตระบัดสัตย์ของพวกคุณเนี่ยที่ถาโถมใส่เพื่อไทยเนี่ยวันนี้นะคะมันเป็นการพิสูจน์แล้วว่าการตระบัดสัตย์ของพรรคเพื่อไทยเพื่อไปเป็นรัฐบาล การเป็นรัฐบาลก็คือต้องการทำ แล้วก็บริหารประเทศต้องการช่วยเหลือประชาชนต้องการให้ประชาชนได้นโยบายที่เป็นของพรรค แต่การตระบัดสัตย์ของคนอื่นหรือพรรคอื่นมันเพื่อตัวเองเพื่อผลประโยชน์ตัวเองล้วนๆแล้วทำไมพรรคเพื่อไทยถูกด่าอยู่พรรคเดียว นะคะแล้วคำว่าตระบัดสัตย์เนี่ยมันออกมาจากปากไอ้คางคก พวกนี้ก็ฮุบเอาคำว่าตระบัดสัตย์มาเล่นกันจนเปรอะ อย่างกรณีของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ดิฉันบอกได้เลยนะคะว่าอย่าด่าเพื่อไทยเลย มึงไปด่ากันเองก่อน ถ้าจะมีใครนะคะจะต้องตระบัดสัตย์มึงนั่นแหละตระบัดสัตย์ตั้งแต่ปีหกสองแล้ว มึงหาเสียงไม่ใช่เหรอคะ ว่าเลือกมึงแล้วมึงจะต้องเข้ามาแก้รัฐธรรมนูญมึงจะไม่มียอมที่จะเป็นสะพานให้ใครมาสืบทอดระบอบเผด็จการ สุดท้ายเนี่ยนะคะหนักกว่าเพื่อไทยอีกเพราะว่าไปร่วมอยู่กับสามปอ ไปร่วมรัฐบาลนะคะอยู่กับสามปอ ดังนั้นไอ้พวกที่ด่าเพื่อไทยเนี่ยมึงลองหันไปดูตัวมึงเองซิไปเอาน้ำนะคะมึงไม่ต้องไปเอาตักน้ำใส่กะโหลกหรือชะโงกอะไรหรอกค่ะมึงไปดูน้ำในในโถส้วมอ่ะในโถชักโครกอ่ะมึงก้มลงไปดูเลยแล้วมึงก็จะเห็นว่าใครกันแน่ตระบัดสัตว์ก่อน ตระบัดสัตว์ครั้งนั้นเพื่อตัวเองล้วนๆบอกว่า คือเพื่อไทยเนี่ยพยายามเขาเรียกว่าทอดสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก ถึงขนาดที่ยอมให้มึงมาเป็นนายกมึงยังไม่เอาเลย มึงกลับไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐไปอยู่กับทั้งสองลุงทั้งสามลุงอะ สามปอเนี่ยมึงก็ไปอยู่กับเขา โดยอ้างเหตุผลว่าอยากเป็นรัฐบาลเพื่อแก้รัฐธรรมนูญเอาก็อยากเป็นรัฐบาลเนี่ยมันมันมันมาอยู่กับเพื่อไทยมึงก็เป็นรัฐบาลอยู่แล้ว เพราะตอนนั้นเพื่อไทยเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเติมเสียงเข้าไปเลยนะเสียงจะแน่นไม่ต้องไปปิ่มน้ำนะคอยเอากล้วยแจกลิงเหมือนกับที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป แต่ก็ไม่สำเนียกแล้วทุกวันนี้ที่พูดพูดกันเนี่ยมั่นอกมั่นใจว่าเพื่อไทยตระบัดสัตว์ จะบอกเลยค่ะว่าพวกมึงนั่นแหละตระบัดก่อนตั้งแต่ปีหกสองแล้ว ถูกไหมฮะ แล้วมึงตระบัดสัตว์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะคะกับการที่ เพื่อประชาชนหรือเพื่ออะไรมึงพูดเลยว่ามึงตระบัดมึงพูดเลยว่าการที่มึงเนี่ยจะต้องไปร่วมกับพรรคเนี่ยเพราะอยากแก้ไขรัฐธรรมนูญสี่ปีที่ผ่านมามึงแก้หาอะไรบ้าง และนี่ทำไมไม่ถูกด่า ทำไมไม่ถูกว่า เพื่อไทยเองได้เป็นที่หนึ่งก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลค่ะ และมีด้อมที่ไหนออกมาเด่นพลาดพลาดพลาดเที่ยวฟาดคนอื่นไหมคะ นั่นแหละดิฉันถึงบอกว่าคุณดิ้นไปเถอะเพราะว่าสิ่งที่คุณดิ้นเนี่ยนะคะมันยิ่งมัดตัวพวกคุณเอง และดิฉันไม่เชื่อหรอกค่ะว่าสิบสี่ล้านเสียงเนี่ยเขาต้องการจะแก้หนึ่งหนึ่งสองเหมือนอย่างที่พวกคุณต้องการ เพราะฉะนั้นการที่มาอ้างบอกว่าไม่สนับสนุนเพื่อไทยหรือไม่ยอมไปจับมือกับคนนั้นคนนี้ นะคะ แล้วก็กอดหนึ่งหนึ่งสองเอาไว้เพราะไม่อยากเสียฐานเสียง ดิฉันเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยนะถ้าวันนั้นเนี่ยคุณวางหนึ่งหนึ่งสองลงเพื่อที่จะได้เป็นรัฐบาลเนี่ย จะไม่มีประชาชนหรือจะไม่มีฐานเสียงของคุณคนไหนนะคะ ออกมาจุดไฟราดตัวเองเผาตัวเองตายแล้วค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่าคุณพยายามจะบอกว่าไอ้ที่คุณต้องกอดหนึ่งหนึ่งสองเอาไว้เนี่ยเป็นเพราะว่าคุณเนี่ย ยึดมั่นในอุดมการณ์เอาถ้าอุดมการณ์ของคุณคือหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยดิฉันก็บอกแล้วว่า คุณจะเอาอะไรไปยื่นในสภาเนี่ยก็ไม่มีใครเขาโหวตให้หรอก แม้กระทั่งสวข้อแม้ของเขาก็คือคุณต้องวางหนึ่งหนึ่งสองลงเขาก็จะโหวตให้ แต่คุณก็ไม่เห็นกับการที่สิบสี่ล้านเสียงเลือกคุณมาเป็นรัฐบาล เพื่อทำ สามพัน บาท สี่ร้อยห้าสิบ ดูแลตั้งแต่เกิดจนตายอะไรนู่นนี่นั่นของคุณเนี่ยรัฐสวัสดิการอะไรของคุณเนี่ย คุณไม่เคยคิดถึงนโยบายที่เอาไปใช้หาเสียงแม้แต่ข้อเดียว วางหนึ่งสองไว้แล้วได้ทำนโยบายที่จะ ได้หาเสียงให้กับประชาชนตั้งสามร้อยข้อ แต่คุณไม่ยอมวางเพราะหนึ่งหนึ่งสองข้อเดียวคุณเอาอะไรมาแก้ตัวล่ะ ดิฉันถามหน่อย นะคะ ดิฉันบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่คนไทยเขาไม่เอาด้วย ยกตัวอย่างนะคะกรณีของการชุมนุมของกลุ่มราษฎรและกลุ่มเด็กๆที่ที่ผ่านมาปีสี่ห้าสี่ปีหก หกสี่หกห้าเนี่ย อันดับแรกเลยออกมานะคะไล่ลุงตู่ ไล่ลุงตู่คนไปร่วมโอ้โหเยอะแยะมากมาย แต่พอไล่ลุงตู่ไปสักพักเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเราย้อนกลับไปดูนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคนที่เคยสนับสนุนหรือคนที่ร่วมเอาด้วยเนี่ยเขาก็ค่อยๆถอย จนกระทั่งเหลือเหลือเนื้อแท้ๆที่ใครๆก็บอกว่าสามกีบเนี่ยอยู่แค่นั้นเองคือภารกิจอันนั้นถ้าออกมาไล่ลุงตู่อย่างเดียวป่านนี้ลุงตู่มันอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ แต่เป็นเพราะว่าคุณเอาเรื่องนี้เข้าไปด้วย นะคะมีการอภิปรายเกี่ยวกับสถาบันนู่นนี่นั่น มันก็เลยเกิดประเด็นที่คนเขารู้สึกว่าเอ้าไม่ใช่แล้ว เขาก็เลิกสนับสนุนคุณแม้กระทั่งสื่อเองเนี่ยก็ไม่อยากจะทำข่าว ต้องยอมรับนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง นะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลย ดังนั้นณวันนี้ถ้าจะบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยตระบัดสัตย์เพื่อเป็นสะพานหรือว่าเป็นไปสืบไปสืบสืบต่อ ไปสืบทอดอำนาจของเผด็จการนะคะไปเป็นนั่งร้านให้กับสามปอถามสักคำสิคะว่าทำงานมาสามเดือนกว่าเนี่ย ไปเกี่ยวข้องอะไรกับสามปอไหมในขณะที่พวกมึงอะ ปีหกสองเนี่ย นะไปคลุกคลีตีโมงอยู่ด้วยกันในสภาเนี่ย แล้ววันนี้นะคะดัดจริตมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานของพรรคเพื่อไทยนายกรัฐมนตรี มาวิจารณ์เรื่องเศรษฐกิจ มึงไม่รู้เหรอคะว่ารัฐบาลเข้ามาสามเดือนกว่าเนี่ยมันจะไปทำอะไรได้ ผลพวงต่างๆที่กำลังแก้ปัญหาอยู่ตรงนี้เนี่ยมึงออกมาพูดเนี่ยมึงไม่อายใจเลยเหรอว่าครั้งที่แล้วมึงก็ร่วมอยู่ในรัฐบาลเก่า ถ้าเกิดว่าจะมีอะไรที่จะต้องมีการด่าทอตำหนิติติงกันเนี่ยจะไปโทษพรรคพลังประชารัฐพรรคเดียวไม่ได้ มึงด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคของมึงที่ผ่านมาเนี่ย นะที่ออกมาพูดทำนองว่า พรรคมึงเนี่ยโคตรดี ไม่เคยมีหัวหน้าพรรคคนไหนเนี่ยติดต้องคดีหรือต้องหนีไปต่างประเทศ ก็ดีค่ะ นะคะ อยากจะบอกว่าจิตใจทำด้วยอะไรคะถึงเอาเรื่องนี้มาพูดในขณะที่พรรคตัวเองจะเลือกหัวหน้าพรรคมึงก็เลือกไปสิ มึงไปพาดพิงไปเกี่ยวข้องอะไรกับทักษิณ นะคะไปเกี่ยวข้องอะไรกับสองคนพี่น้องที่เขาถูกคดีและเขาต้องหนีไปต่างประเทศเนี่ย ถามจริงๆค่ะตั้งแต่มึงเป็นพรรคการเมืองมาพรรคการเมืองมึงเก่าเก่า มีสมาชิกมากมาก มึงเคยโดนรัฐประหารไหมคะ